สวัสดีค่ะ วันนี้หนูปิ่นมุกก็จะมารีวิว วิตามินซีสตรอเบอรี่อ่ะให้ดูยี่ห้อก่อนนะไปอ่านเองนะพี่อ่านไม่ค่อยออกอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกินกันขอไปเอากรรไกรก่อนนะ นี่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
กินหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูเม็ดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูเม็ดหน่อยนะ
กินหน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้น้องพี่ไปก่อนนะคะ ไป นี่จะเป็นเม็ดอย่างนี้นะ นี่ ให้ดูใกล้ๆ นี่ นี่เดี๋ยวชิมก่อน
Please don't be a Superman.
รสชาติอร่อย
His mother box should have enough power to resurrect him.
ซื้อที่ร้านขายยาทั่วไปเลย
Is that it?
อันละ15 บาท
Nothing magic.
ถูกๆอ่ะ อร่อย แต่ลิ้นจะแดง